นี้นะคะ เราจะมายิง laser ลบรอยสักกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรอยสักสีดำเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มยิงแล้วนะคะ เจ็บไหมคะ ไหวไหม
ไหวค่ะ
ไหวนะคะ ถ้าแรงไปไม่ไหวบอกนะคะ มันจะแบบเสียงดังเลยนะ เอาไหวเนาะ
มันรู้สึกเหมือนมีอะไรมาดีดๆอะค่ะ
ใช่ จะเป็นแบบนั้นนะคะ
อืม อันนี้ก็คือเราไม่ได้แปะยาชาไม่ได้
ก็ถ้าสมมติว่าเป็นรอยสักอะลึกๆหน่อยอาจจะให้แปะแต่ว่าอันนี้มัน5 ถึง 10 ครั้งนะคะ อันนี้ก็ เมื่อกี้มันก็ยังดำอยู่เนาะ อันนี้ขาวแล้ว คือตอนนี้นะ
ขาวแล้ว
ตอนนี้มันจะเป็นสีขาว แล้วเดี๋ยวไอ้ตัวสีขาวเนี่ยมันจะลอกออกพอลอกออกปุ๊บตัวรอยสักสีดำก็จะจาง โอเค อ่ะ เรียบร้อยแค่นี้แหละทำประมาณ5 ถึง 10 ครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบ